คือคนอาจจะมีความกังวลเรื่องความปลอดภัยค่ะท่านรอง เพราะว่าพอแบบ หลายๆทุกหน่วยงานสามารถจะ ลิงก์ตรงนี้ได้แล้วเนี่ยเขาอาจจะกังวลเรื่องความปลอดภัยว่ามันมีความปลอดภัยมากน้อยแค่ไหนอะค่ะ
คือระบบความปลอดภัยนะครับผมผมเรียนว่า ถ้าเป็นข้อมูลรายการบุคคลเนี่ยไม่มีใครที่จะสามารถดึงรายการนี้ได้ภาคเอกชนอยู่ๆจะมาขอดึงรายการไม่ได้ครับมีกฎหมายคุ้มครองอยู่เรามีทั้งพระราชบัญญัติการทะเบียนราษฎรนะครับที่เรา
อืม ค่ะ
ปกป้องข้อมูลส่วนบุคคลตัวนี้แล้วก็มีทั้งพระราชบัญญัติคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคล
ค่ะ ค่ะ
ไม่ใช่ว่าเอกชนมาขอดึงของเราไปใช้ไม่ได้ครับ
อืม
เจ้าของรายการครับเจ้าของแอปพลิเคชัน
เราเอง
ซึ่งถูกต้องครับ
อ่า
ต้องการให้เขาดึงข้อมูลเพราะว่ายังไงเราก็ต้องใช้ข้อมูลไม่ว่าจะเป็นทะเบียนบ้านหรือบัตรประจำตัวกับหน่วยงานนั้นอยู่แล้วครับ
ค่ะ ค่ะ คุณคุณนึกถึงแบบสถานการณ์ปกตินะคะสมมติคุณไปทำอะไรบางอย่างที่ค่ายค่ายมือถืออย่างเงี้ยนะคะนั่นก็จะนึกภาพว่าเราก็ต้องเอาบัตรประชาชน
ครับ ถูกต้องครับ
ให้เจ้าหน้าที่เขาแล้วเขาจะมีเครื่องเสียบ
ถูกต้องครับ
แล้วมันจะไปอ่านชิป
ครับ
ชิปเล็กๆตรงนั้นข้อมูลของเราก็จะไปขึ้นอยู่ตรงนั้น
ถูกต้องครับ ก็ ก็ไปเก็บอยู่ที่เขาแล้ว
ก็จะคล้ายๆกัน
โดยการยินยอมของเรา
แต่อันนี้คือเราไม่ได้ยื่นบัตรประชาชนให้เขา
อ่าไม่ได้ฮะเป็นบริการออนไลน์คือเราไม่ได้ไปที่หน่วยงานนั้น
ค่ะ ค่ะ อ่าเราอาจจะอยู่บ้าน
ถูกไหมครับ ถูกต้องครับ
เราอยู่บ้านเนี่ยนะคะแล้วเขาก็แต่เขาจะต้องถามเราก่อนว่าเราอนุญาตไหมนะคะแต่ทีนี้สำหรับภาคเอกชนที่ที่จะแบบดำเนินการตรงนี้ได้เนี่ยต้องต้องผ่านการอนุญาตจากทางกรมการปกครองก่อนอย่างนี้ไหมคะ
ครับ ครับครับ ถูกต้องครับความปลอดภัยอันหนึ่งคือเอกชนที่จะเข้าใช้บริการอันนี้ จะต้องขออนุญาตกับทางกรมการปกครองก่อนกรมการปกครองกระทรวงมหาดไทยแล้วนะครับเราต้องตรวจสอบว่าหนึ่งเป็นองค์กรที่
อืม ค่ะ
ไม่ใช่องค์กรผิดกฎหมายนะครับเป็นองค์กรที่มีมีกฎหมายมีอะไรรองรับมีการดำเนินการที่ถูกต้องนะครับที่สำคัญคือเป็นหน่วยงานที่ให้บริการพี่น้องประชาชนในระบบออนไลน์
ค่ะ
ถ้าเราตรวจสอบผ่านมาตรฐานเราเนี่ยเราก็จะอนุญาตให้ลิงก์กับเราได้นะครับการลิงก์ ไม่ได้แปลว่าเข้ามาดึงข้อมูล
อืม
แต่เจ้าของรายการที่ไปทำ
อืม
อนุญาตให้เขาให้เรายืนยันว่าใช่ตัวเองเท่านั้นเองครับ
อ่า ค่ะ ค่ะ คือสำคัญตรงนี้นะคะว่าเราอนุญาต
ครับ